ไปกันต่อเลยครับทุกคนในสตูดิโอ และผู้ท้าชิงบัลลังก์คนต่อไปก็พร้อมอยู่แล้ว
สวัสดีครับผมน้องพลครับนนทวัฒน์บุญเกิดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีครับและสุพรรณบุรีก็มีของดีมากมายหลายๆอย่างเลยแหละวันนี้พลจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีกันพร้อมกันแล้วไปไปเที่ยวกันเลย และที่เรากำลังอยู่นะตอนนี้นะครับก็คือวัดป่าเลไลวรวิหารครับใครนะที่มาจังหวัดสุพรรณบุรีนะก็จะต้องมาไหว้กราบขอพรหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลอยากได้สามตัวตรงนะให้รีบมา และที่อยู่ข้างล่างของผมนี่นะครับก็คือหอคอยบรรหารศิลปะอาชาเป็นหอคอยแห่งแรกที่สูงที่สุดในประเทศไทยและนอกเหนือจากที่พลพามาเที่ยวเนี่ยนะยังมีสิ่งที่เป็นของดีเหนือกว่าสิ่งนี้อีกของจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นก็คือตัวพลเองไง
โอ๊ยพูดอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะได้เที่ยวสักทีทนไม่ไหวแล้วนะ
สวัสดีครับ
พลครับ
ครับ
จะบอกว่าเราเพลิดเพลินกับเรื่องราวของคุณจนไม่อยากให้คุณออกมาเลยฮะ ดูเพลินๆเลยทีเดียว
ครับผม
ให้เราได้รู้จักคุณมากขึ้นคุณเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับผม
ครับ
ครับผมชื่อน้องพลครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับอำเภอดอนเจดีย์บางคนนะครับไม่เชื่อไง
ครับ
ไม่เชื่อว่าพลนะเป็นคนสุพรรณ
โอ้ยังมีคนไม่เชื่ออีกเหรอครับ
เพราะว่าเราหน้าตาลูกครึ่งไง
อ๋อ
เขาก็เลยแบบไม่เชื่อ
ครับ
ครับ
ไอ้หนู
ครับ
สุพรรณบุรีอะไรขึ้นหน้าขึ้นตาลูก
อ๋อสุพรรณบุรีอะไรขึ้นหน้าขึ้นตาเลยครับซิ่วครับ
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
เอาละ
ไอ้วันอดเล่นเลย
ผมเห็นท่าไม่ดีแล้วฮะผมเห็นการตลกเกินขอบเขตเกิดขึ้นแล้ว
พลจ้าพล
ครับ
แล้วคนสุพรรณเขาแต่งตัวกันอย่างนี้เหรอลูก
ครับอันนี้ปกติแล้วครับ
อ๋อเหรอ
ครับนี่ผมขับมอเตอร์ไซค์มาร้องโดยตรงเลยนะครับได้เลย
มันสามารถแต่งตัวให้ช่วงบนยาวช่วงล่างสั้นได้นะ
ได้ครับ
เขากำลังมากางเกงห้าส่วนเขากำลังมา ข้อมูลบอกว่าคุณเชี่ยวชาญเรื่องเพลงพื้นบ้านเยอะมากมาย
ครับเพลงพื้นบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพลงช่อยอีแซวลำตัดเต้นกำลำเคียวรับลุกบุกทะลวง
อ่าโอเค
นี่
เอาที่ถนัดสักแนวหนึ่งแล้วกัน
อ๋อที่ถนัดก็จะมีเพลงช่อยกับเพลงอีแซวครับ
ครับผมสักนิดหนึ่งนะปรบมือกดดัน
อ๋อ เอิงเอิงเอิงเอยขอกำลังแรงเชียร์จากทุกๆคนช่วยกันเชียร์น้องพลและจะได้ไหม ถ้าท่านไม่สะดวกเชียร์ผมก็ไม่โกรธแต่ท่านต้องช่วยกันโหวตหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดสิบห้า และผมก็ดีใจเอชา เอชา ชาชาชา หน่อยแม่ ครับผมกลับได้แล้วใช่ไหม
เย้แล้วก็เราเออ
เฮ้ยตลกเว้ยตัวนี้
ฮะ
ไอ้ตัวนี้ตลกเว้ย
ครับ
ผมก็ไม่รู้เห็นปรบมือกัน
คุณพร้อมนะครับ
ครับพร้อมแล้วครับ
สัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกับ
เดี๋ยวก่อน
เอาละตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเริ่มเริ่มชอบคุณแล้วล่ะครับแต่เวทีนี้ต้องรักเลยต้องโหวตเลยแล้วเรียก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากกรรมการมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากคนดูสองร้อยคนให้ได้นะครับและคุณจะเห็นปรากฏการณ์บนเวทีนี้พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วครับ
และนี่คือพล
โอ้โห สาวๆกรุงเทพนี่สวยกันจังเลย อย่าลืมโหวตให้ฉันด้วยนะ ชื่นใจไหมจ้า แล้วพอเขาละว่าจะมาขอ เดินละแม่เดินหัวรอนี่ละนอผู้หญิงหน้าเงิน ไม่ไม่หน้าตาจุ้มจิ้มรักเก่ามันเป็นสนิมเหลือเกิน รักซื้อเดี๋ยวนี้เขาซื้อด้วยเงินโทจนเหลือเกินแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปขอ โทษคนใจร้ายหลอกรักให้ชายผิดหวัง ใจละเอ้ยใจจะคลั่งขาดความดังละน้องนางไม่รอ ช่างเธอทนวนไม่สน เพราะพี่นี่มันคนจนมอสอรักแย่เพราะเงินมาแทรกแย่ก่อรักจึงไม่รอเพราะเรามันบาโตหน้าไม่อาย สิ้นทางห่างเหินเกลียดหญิงละหน้าเงินแท้แท้ เงินละนานสิของแน่ อกเป็นแผลรักแปลกลับกลาย ไปเด่นไปดีขี่เป็น รักพี่น้องไม่ได้เป็นคุณนาย เพราะพี่นี่มีแต่เพียงร่างกายเสียดายเสียดายรักพี่มาพายโถไม่มีเงิน
ใจผมพูดอะไรอีกล่ะครับ โอ้โห ผมชอบลีลาการเต้นคุณ
ขอบคุณนาเน็กมากเลยครับ
ลักษณะเหมือนใครจะบวชแล้วคุณเต้นหน้านาคอะครับ ผมบอกคนแบบนี้เลยนะฮะ คนที่คุณจะต้องขอบคุณเป็นพิเศษคือพี่เอไชยา เพราะ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากพี่เอไชยาทำให้คุณครบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับขอบคุณพี่เอมากเลยครับ
พี่เอครับ
เจริญพร จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคือที่ร้องมาเนี่ยชอบตั้งแต่ที่เขาพูดแล้วเพราะว่าเขามีเขามีกลเม็ดเด็ดพลายมากๆนี่คือศิลปินครับเพราะว่าการที่จะเป็นศิลปินเนี่ยร้องเพลงดีอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีการทักทายและพูดคุยแล้วการพูดของเขาเห็นไหมครับว่าเขาแค่เขาพูดเนี่ยเขายังสื่อสารกับพวกเราได้เขาทำให้พวกเราเนี่ยเคลิบเคลิ้มไปกับเขาได้และโดยเฉพาะเอวของเขานี่ทำให้ผมมึนและเมาไว้มากๆเลยนะคะ
คุณสิริพรครับ
ชอบหมดทุกอย่างวันนี้ที่ตั้งแต่พลออกมาเลยการแสดงการแสดงการลงการร้องชอบหมดเลยไม่ชอบมึงแต่งตัวแค่นั้นเอง พี่ถามหน่อยเสื้อเนี่ยเสื้อเนี่ยซื้อแผนกผู้ใหญ่แต่กางเกงกางเกงเนี่ยซื้อแผนกเด็กหรือยังไง
ก็ขยุมขยุมมาก็ได้เลยครับ
โอ้โหทุกอย่างมันดู balancing มากเลยยันถุงเท้าเลยนะ
ผมว่าคุณอาจจะดึงเอวต่ำไปนิดหนึ่งช่วงบนเลยยาวนะฮะผมขออนุญาตเป็นสไตลิสต์สมมตินะฮะ
ดึงขึ้นมาเดี๋ยวนี้
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีขึ้นไหมฮะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงมาหน่อยเอาลงมาหน่อยเอาลงมาหน่อยค่ะ
ผมไม่โอเคเลยแหละฮะ
มันไปเบียดกล่องเสียงเขาเอาลงมานิด
โอเคโอเคโอเคจากนี้ต่อไปครับประเทศไทยดูแลเขาด้วยครับเข้าไปในแฟนเพจของบัลลังก์เสียงทองศึกษาวิธีการการโหวตและจำรหัสโหวตของเขาไว้เมื่อผ่านรอบแรกไปทุกเสียงจะมีค่าสำหรับผู้ชายคนนี้เหลือเกินนะฮะแสดงความยินดีด้วยครับพวกเรารักคุณและคุณได้ไปรอบต่อไป
เย้ เฮ้ยเฮ้ย
นี่ก็ไวนะ